อยากรู้ว่าคนที่ไม่มีแฟนเนี่ยใครเขาแกะกุ้งให้ทานเหรอครับ หยอกๆนะครับ ขับรถมาเกือบ 2 ชั่วโมงรอคิวอีกชั่วโมงกว่าๆ แฟนบอกว่าแต่ก่อนนางมาคนไม่เยอะขนาดนี้นะครับ ร้านชื่อโอ๋ล็อค33 ตอนแรกคิดว่าเป็นภาษาจีนครับ โอ๋ล็อค33 คงมีความหมายอะไร หอยนางรมแบบแกะมาแล้วนะครับ ตัวใหญ่มากๆ ทานกันสี่คนยังไม่หมดเลย อันนี้ส้มตำปูม้าสดมากๆ เพราะว่ามันติดทะเลนี่นะครับ ถ้าเพื่อนสนิทมาเห็นนางต้องแซวแน่เลยครับ เพราะว่าผมชอบทานแกงส้มแล้วร้านนี้ก็ทำได้ดีมากๆ อันนี้ปลากระพงทอดน้ำปลาขอให้ทุกคนต้องสั่งนะครับ ต้องสั่งจริงๆ อร่อยมากๆ ข้าวผัดทะเลนะครับ แต่ไม่ได้ใส่กุ้งเพราะว่ามีคนแพ้กุ้งครับ แต่สุดท้ายก็ต้องขอสั่งกุ้งเผาอยู่ดีครับ เพราะว่าอยากลองทานกุ้งแชบ๊วย แล้วเนื้อสัมผัสของกุ้งแชบ๊วยกับกุ้งแม่น้ำมาคนละเรื่องเลยครับ อยากจะบอกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดที่อยู่ติดกับหอมเจียวอะเขาเติมให้ไม่อั้นนะครับ ผมประทับใจหลาย ๆ เมนูมาก ๆ เลยนะครับ รับรองจะกลับมาซ้ำอีก แล้วราคาแค่นี้กับวิวป่าโกงกาง เลยไปอีกนิดนึงเป็นเขาสามมุก เขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยมีแต่คน local แต่วันนี้นักท่องเที่ยวแบบผมอยากมาอุดหนุน ผมว่าคุ้มค่าที่จะรอ